สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานค่ะ ส่งผลเหตุให้ลมหนาวยังคงพัดปกคลุม ซึ่งเป็นลมหนาวที่มีกำลังปานกลางเนาะ ส่งผลให้ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าจ้า ส่วนวันที่หกถึงเจ็ด มกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมสิเริ่มมีกำลังอ่อนลง ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทาง มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ในช่วงเช้าอากาศก็สิเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นจ้า ตอนกลางเว็นสิมีอากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ระยะนี้ลมจิมีความแปรปรวนเนื่องจากเป็นปลายฤดูหนาว สำหรับโดยรวมอุณหภูมิต่ำสุดในช่วง ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ขอให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานทุกท่าน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและให้ระวังเรื่องอัคคีภัย เนื่องจากอากาศแห้งและลมแห้งเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ